สบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดดอกกุหลาบเนาะ เออเจ๊ เฮ็ดดอกกุหลาบเนาะทุกคนเนาะ ดอกละร้อย
อะไรนะ การพูดอะไรนะ
ลูกค้าสั่งมาเมื่อกี้นี่ทุกคนเนาะ
ไม่เอา ก็ไม่มีใครกิน
มันก็ลืมไปนำแล้วเนี่ยเฮ็ดก็ได้
ก็ไม่มีใครกินผมซื้อไปผมก็ทิ้ง ถ้าผมกินผมกินในรถเข็นไอ้พวกที่เขาขายเป็นภูสองสามภูนะกินหมดอยู่สองคน
แฟนซื้อแล้วเมื่อวาน
ก็เพราะไม่มีใครกินเยอะเลยผมซื้อ
เสียดายซื้อเอาอีก
กินประจำมาทุเรียนนะเบื่อแล้ว ผมกินประจำนะทุเรียน กินจนเบื่อแล้วตอนนี้ ก็แฟน แฟนผมก็ซื้อมาประจำ ซื้อมาตลอดนะ ที่เราแบบว่าเขาขายอ่ะสองร้อยเป็นร้อยสองร้อยอะไรประมาณเนี้ย ประมาณสองร้อยกว่าบาท ที่ว่ามันเขาใส่แพ็คขายอ่ะในบิ๊กซีอ่ะ บิ๊กซีที่แถวไม่รู้อ่ะซื้อมา
อืมทุกคน
แพ็คให้อะไรประมาณนี้
เอาละ แบบเยอะ
สองสามวันกินสองสามวันกินจนผมเบื่อแล้ว
กล่องผิดปะเนี่ย เออกล่องผิดจริง
แซนด์วิชมีไหมครับ
แซนด์วิชมีอยู่ ไม่รู้หมดยังดูก่อน ไม่เอาแซนด์วิชไม่เอา ดีกว่าถ้าลูกค้า
ไม่ได้ลดหกสิบบาทแล้ว
หมดแล้ว
แต่พ่อไม่ลดหกสิบบาทแล้วเมื่อกี้
ก็ได้
ไม่ลดก็ป้าไม่ซื้อ
ไอ้นั่นไม่ให้
ไม่ใช่คือคือ คนไทยเนาะ
คนขายเขาไม่ให้ใส่ แต่ของเขาอ่ะ เออ เขากลัวหัวหน้าเขานี่
เมื่อวานแม่มา
เขาไม่ให้แล้ว
กลัวหัวหน้าเขาตรวจสอบ
ใครจะเอา
เพราะมันแลกไว้เนาะส่วนลดมันก็แลกไว้ แลก ก็มันไม่ส่วนลดมันไม่ไป
ทำไมเรากุหลาบผมเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ลาเด้อเด้อพอแล้ว กุหลาบ
ทำอะไรเยอะพอละ
ดูทรงพี่เป้จะได้หาโลในกลับแล้ว แม่ผมนะ
ประมาณนี้ทุกคน
ดอกอะไรครับ
สองดอกเลยจ้า
จ้า จัดให้สีดอกเราพร้อมแค่กุหลาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย บอกไม่ใช่เนี้ย
แวะดูก่อนได้แล้วครับอยู่ฟรีหนึ่งจุดแปดหนึ่งครับ ดูซินะครับดูซิ
ยอด
โรยตรามด้วยนะ อ่าไอเป้ทุเรียนเนี่ยสองสามโลเลย
ยังกู้มาเนี่ย
ตัวละสิบบาทนะ
พี่เป้ทำไมไม่เชื่อพี่เป้ทุเรียน
ผมเก็บหมดนะตัวละสิบบาทนะ
เรียนที่บ้านยังต้องทิ้งหมด
เห็นไม่เหมือนเดิมแล้วทุกวันนี้
กินไม่หมดอีกแล้วเฮ้ย
น้องไอ้นี่ส่งมาจากใต้น้องแฟนก็ส่งมาให้
ทำไมที่ทำไมที่ตู้เย็นผมไม่มีบ้าง <laughs> ทำไมตู้เย็นผมเวลาเปิดเนี่ยมันมันโล่งอย่างเงี้ย
กุหลาบ
อืมเดี๋ยวก่อน
เดินนี่
ก็ซัดแบบนี้
และทนแนวใส่ช่อง
สายขาวตัวนั้นไง
ขาดไม่ได้ แต่ได้แค่ของเขาด้วยครับ
นั่นแหละไม่แอดผมมาก่อนนะ
ลำโพงบ้าเลย ใช้ได้แค่สองสายนี่ละ
ของแท้ของนอนของปลอมอ่ะ
มีแต่ของ Android ที่ชาร์จได้ขนาดของพี่เป้ของ Android ของมียี่ห้อยังชาร์จไม่ได้แล้วลำโพง
แล้วของปลอม
นี่ขนาดสายดำที่ร้านยังชาร์จไม่ได้อีก
ของคนของไม่ของแท้ คือมันจับแล้ว
ซื้อใน ติ๊กต็อก ไง ต้องมีสายไทซีเหมือนกันนะเสียบแต่ไม่เข้างงมากเลย ลองใหม่ได้เพื่อ ก็เพื่อวันนั้นมันหมดเยอะไง
เสร็จแล้วทุกคน สองดอก สองดอกจัดป้าป้าป้า
แวะมาดูก่อนนะนะจ๊ะแวะมาดูชะมอนโลกันนะจ๊ะวันนี้จะหาไปดูตรงนั้น ดูร้านก่อนนะ บอกว่าหมดก็หมด น่าจะหมดได้ฝนตก เข้าออกไม่ได้
ปลาตกแต่งทุกคน
ไปครับไปครับ
เรียบร้อยแล้วมาเลย